มิโอริอย่าไปยอมเขา
ถ้าจะมาตรงนี้บอกก่อนเดี๋ยวหลบให้
ขออภัยค่ะพี่เช
โฟซียูหน้ามิโอริตอนนี้นะ
เอาเลยค่ะ
ไม่มวยมวย
หนีห้องจริงหนีห้องจีน
มีห้องเลย
โอ้ย
หมายถึงหนูเหรอ
kawaii ku nare 萌え萌えズキュン
โอ้โห my god ก็คือโดนรับพลัง
หันไปทางนู้นหันไปทางนู้น
มวยมวย ถ้าเป็นมวยมวยขึ้นอ่ะน่ารักเกินไปก็เลยเปลี่ยนเป็นズキュンถ้าเป็นズキュนแบบ
อ๋อจึ๊กกึ้ง
จุ๊กอ๋อโดนใจ
มิโอริแต่ถ้าเป็นภาษาไทยมันต้องพูดว่าอะเฮือ
ตายแล้ว
เพื่อ
อะเฮือ
ไหนลองไหนลอง
โอเคโอเค
คิดอยู่แล้วเชียว
จึ๊ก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 แล้วก็อะเฮือนะ
อ่ะเพื่อ
โอเคโอเคค่ะ
อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ให้เปลี่ยนไอเออได้ได้ได้
อือหือ
kawaii ku nare 萌え萌えอะเฮืออะเฮือเฮือเฮือ
พี่มิน
อะเฮือ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
ฟิลได้อยู่นะ
พอแล้ว
ชอบ จะว่าเอาอีก
ไม่คือพี่มินน่ะนำเสนอ แต่พี่มิวลิเล่นใหญ่กว่าพี่มินอีก
ใช่
ไม่นะไม่นะใช่มิโอริเอ็นค่ะ